ไผบ้านเขากลุ่มฟ้าเขาเด้อพี่น้องเด้อไผบ้านฝ่าวกลุ่มฟ้าเขาครับสวัสดีครับแจ๋วแจ๋วสวัสดีครับผมก็เห็นคอมเมนต์พี่น้อง ครับกุหลาบสวัสดีครับผมก็เห็นคอมเมนต์ผมก็เห็นคอมเมนต์พี่น้อง อภิญญาเมซี่บอกจะมา งานพ่อเอต้าวหยอง ฟังฟังราคาครับผม ว่าโอมาศรีชินราชกำลังรับชม ครับคอมเมนต์บ่ค่อยขึ้นแม่นนะ สุขจันทร์สวัสดีลูกสวัสดีครับ ประเทืองกำลังรับชมสอนชุดไอเอคักเขียวได้ใจคักเขียวก็ไปตองครับ พ่อตามน้องมากค่ะโอ้ขอบคุณครับอรบินตามพ่อครับน้องมาก ติตาพิทยากำลังรับชมโซดา สวัสดีพ่อเอตามพ่อครับตาขอบคุณครับคุณทองสวัสดีครับคุณทองทิพย์ รอบนี้ระเบียบรอบนี้ละเดี๋ยวพออ่านก่อนเดี๋ยวล่ะ รอบนี้ระเบียบที่ใหญ่เวทีใหญ่มากครับพ่อเห็นน้องปีไหนครับเป็นไส้เวทีไส้เวทีรูปแบบเต็มเจ้าภาพเลยครับ ที่แรกว่าจะได้ออกงานเจ้าภาพก็เลยเตรียมเวทีเต็มรูปแบบ ครับมื้อนี้ผู้ใดสิมาให้กำลังใจน้องมาเด้อผู้ใดกันมาให้กำลังใจลูกมาเด้อพี่น้อง ครับผู้ใดเข้ามาให้กำลังใจลูกเข้ามาเด้อพี่น้อง ครับผู้ใดพันเขาปุ่มเผาเข้ามาแค่ร้อยเดียวครับพี่น้องร้อยเดียวแค่นั้นครับผม ครับอยู่ในเพจของเออนุชานะครับผม
สองสามมาแค่ที่หนึ่งสองสามน้องหนึ่งสองสาม เออหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเข้ายิ้มขึ้นยิ้มสองขึ้นยิ้มขึ้นสามขึ้นยกขึ้นสองสามขึ้น
อ้าว
หนึ่งสอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณต้องใบครับผมอาพรขอบคุณครับนงนุชขอบคุณคร
หันหัน้าตรงนะคะสอง
บ
แถวนะคะสาม
ครับนุสลาสุขสุนต้าครับ ดีไซน์ อยากมีใครมารักกัน รีบ
อ่าขึ้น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  ขึ้น มันจะยั่วยวนกวนกันนะมาเนี่ยมาเนี่ยโอ้ยมา
เอาใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ลูกด้วยนะครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณดาวที่มอบให้ลูกนะครับ
มวยตีมวยว่ะ พ่อพ่อพ่อนี่ขึ้นปุ๊บ
เต็มที่ครับเต็มที่ครับตามทุกที่อยากขอบคุณครับพี่คุณขอบคุณมากครับ ใส่ทองกำลังรับชมขอบคุณครับ สิริเพน ก้าวเก่งทุกอย่าง <laughs> กุหลาบมารอลูกหลายวันแล้วครับสวัสดีลูกครับสวัสดีครับ
พ่อลงขึ้นมาหลังจะนั่งเซอร์ฟอนไปกันไหน
เออเอ็มล่มเอ็มล่มแล้วก็หนึ่งสองสาม
คุณยองเชียร์แล้วครับพ่อครับขอบคุณมากครับลูกตาล แม่อ้วนมารอพ่อกับลูกต้าขอบคุณครับ ครับเป็นตะมวนพี่น้องเป็นตะมวนแต่งชุดเขาเลยหังสิมวนหังสิคักก็ดีพี่น้อง ใส่ชุดเขาแล้ว อันนี้ยังบ่เป็นชุดนะครับชุดนี้จะเป็นชุดมวย มวยโบราณนะครับพี่น้องค่อยเข้ามาค่อยอ่าผู้ใดที่เข้ากลุ่มมาแล้วเดี๋ยวจะได้เห็นครับผู้ใดพันเข้าฟ้าวเข้าเด้อพี่น้องเด้อฟ้าวเข้ากลุ่มมาครับมากำลังใจลูกเต้าผู้ตั้งใจสร้างสรรค์ครับ หน่อยแต่มีคุณภาพครับพี่น้องหน่อยแต่คุณภาพครับ
บอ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  หนึ่งสอง สามสี่เปลี่ยนมือห้าหกเจ็ด
อ่าผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณดาวสี่ร้อยดวงนะครับที่มอบให้ลูกนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่านางเวทมารอพ่อกับเต้าหลายมือแล้วจ้าโอ้ยขอบคุณหลายๆครับผม
ดูไหมห้าหกเจ็ดแปดเชื่อดีเลย
อ่าผู้ใดที่พ่อในเขาครับยังบ้านในสายได้พี่น้องเด้อยังรอรับกำลังใจจากพี่จากน้องอยู่ครับ ยังรอกำลังใจจากพี่จากน้องอยู่
เจ็ดแปดเอาขาลง
อ่าฝากเข้ามาพี่น้องฝากเข้ามา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
แล้วก็เดินเป็นวงกลมอย่างนี้เดิน เอาวงแล้วก็นับอ่านว่าท่านี้นะดึงมือดึงมือซ้ายก่อน ซ้ายซ้าย หนึ่งสองสาม
อ่าเข้ามาเด้อพี่น้องผู้ใดพันในเข่าครับผู้ใดพันเข่าเข้ามากำลังใจลูกเต้าครับมื้อนี้
หยุดแล้วก็ ตีออก ห้าหก
เดี๋ยวมื้ออื่นยังไปเบิ่งซ้อมใหญ่ของเฮาเบิ่งซ้อมใหญ่ของเฮาอยู่บ้านพักเฮาบ่นะครับ วันนี้เล่นนี่ก็เลิกเที่ยงคืนเลยที่ก็ตีรถกลับขอนแก่นครับเพราะว่ามื้ออื่นเช้าก็ลูกก็มีซ้อมพ่อก็มีซ้อมยามมื้อเช้า ครับยามเช้ายามมื้อแลงมื้ออื่นสองรอบครับ สวัสดีครับ สุพรรษาสวัสดีครับ พึ่งพึ่งกำลังรับชมน้ำพริกแม่น้อยกำลังรับชม เอาน้ำพริกแม่น้อยบ่มาเป็นสปอนเซอร์ให้พ่อเนี่ยบ่
เย้ขอทุกไอขอทุก
น้ำพริกแม่น้อยมาเป็นสปอนเซอร์พ่อจักไรเนี่ยเป็นหยัง
เปลี่ยนมาเป็น
คุณทวีสวัสดีครับ
มือซ้ายออกใช่ไหม
ใส่เสือยังก็สอบ
อ่ะดึงนางพาพ่อมาแถวเสียงแล้วดึงเมื่อ
เอาพี่น้องเดี๋ยว อ่า ลูกยังพันมีเวลามาคุยกับพี่น้องลูกยังซ้อมอยู่ครับเดี๋ยว จังไดเดี๋ยวบัตรอ่า อ่าลูกไปแต่งตัวเดี๋ยวไหนพ่อสิไล่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับตอนนี้พ่อขอตัวไปแต่งหน้า อ่าจะข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวพ่อพ่อสิปิดไล่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับเพราะว่า อ่าบ่มีผู้ใดมาถือกล้องให้พ่อ
สมมุติสมมุติสมมุติเราเด้อสมมุติมาลงเด้ออามา ตกพร้อมกัน
เบอร์สองไฟมันระวังไม่สีนาง
หน้ากระดาษเลยบอก เนี่ย
เออเอาก็ต้อง
เ
อ่าหนึ่งสองสามพี่เกิลอ่าสมมติว่าแปดไปเอาเราดึงมือรอข้างหลังดึงมือรอ
อ่าใครยังไม่ซื้อวันที่สิบห้ารีบซื้อนะครับแล้วใครยังไม่เข้ากลุ่มวันนี้ก็รีบเข้ามาเลยนะครับ
หนึ่งสองไป
สาม
รับรองว่ามื้อนี้ม่วนพี่น้อง
สาม
เมืองติ่มเวทีด้วยพี่น้องเมืองติ่มเวทีนี่
หนึ่งสองสาม
ครับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
หนึ่งสองสามเอ็ดดี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อขอขอขอยุติการไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้ก็เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องกินข้าวอาบน้ำเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเบิ่งน้ำกันนะครับสองทุ่มตรงนะครับพี่น้องเดี๋ยวลูก
เอามือข้าง
ก็สิไล่กลุ่มปีแล้วผู้ใดที่ยังบ่เข้ากับ